บ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดทุกท่านนะครับ หลังจากที่หมอลำสาวนะครับกับพระเอกเพิ่นไปเฮ็ดหน้าใหม่ครับพี่น้องนะครับ ล่าสุด FC นะครับ ชาวเน็ตเพิ่นกะคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่หมอลำสาวเพิ่นก็ออกมาโพสต์รูปกับพระเอกนะครับพี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่าสวยมากนะครับ บางคนก็บอกว่าทั้งสวยทั้งหล่อ บางท่านก็บอกว่าเหมือนเกาหลีเลย ประมาณนี้พี่น้องนะครับ ล่าสุดแม่นิกกี้ชีเสิร์ฟนะครับ เพิ่นก็บ่ได้เอ่ยชื่อครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ บอกว่าหน้าใหม่ตาใหม่สวย ไม่จริงก็ต้องพึ่งติ่งอวย ป๊าดครับพี่น้อง จากนั้นเกิดหยังขึ้นครับ ป้าหนิงดีเคครับ เพิ่นบ่ยอมครับ เพิ่นฟาดกลับแบบซี้ครับ บอกว่าจะบอกอะไรให้นะ หน้าของมึงทำออกมาได้เหมือนเขาไหม ป๊าดพี่น้องนะครับ ก่อนสิว่าเขาเนี่ยเบิ่งเจ้าของแหน่เด้อ ประมาณนี้ล่ะพี่น้องนะครับ ป้าหนิงก็ฟาดเดือดแม่นิกกี้นะครับ แต่ว่าแม่นิกกี้เนี่ยเพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อนะครับ เพิ่นโพสต์มาแบบนี้ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มี FC นะเข้าไปคอมเมนต์นะเยอะมากครับพี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่าสวย บางคนก็บอกว่าไม่สวยนะครับ บางท่านก็บอกว่าต้องรอให้ 20 มื้อก่อน ให้เข้าที่ก่อน ถึงจะสวยประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าบางท่านก็บอกว่า ตอนแรกเนี่ยก็ดีอยู่แล้ว ไปเฮ็ดเฮ็ดหยัง ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็บอกว่าพระเอกหน้าเก่าสวยกว่าหล่อกว่า ประมาณนี้ครับพี่น้อง แต่ว่าบางคนก็บอกว่า อย่าเพิ่งไปว่าเขาสิ รอให้มันยุบก่อน ป๊าดครับพี่น้องนะครับ อันนี้บวมอยู่ครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็บอกว่าต้องรออีก 20 วัน ยังบ่เข้าที่เข้าทาง ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่บางคนก็บอกว่าก่อนหน้านี้ก็หล่อแล้วสวยแล้วจะทำทำไมนะครับ บางคนก็บอกว่าหล่อค่ะ บางท่านก็บอกว่า หน้าตอนสดๆ ดูเยาว์วัยขึ้น ป๊าดพี่น้อง บางคนก็บอกว่าดูเยาว์วัยดูเด็กขึ้น ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ส่วนคนนี้ก็บอกว่าน่าฮักนะครับ แล้วก็ไปทั้ง FC ทั้งเพจของแม่นิกกี้นะครับ บางคนก็บอกว่าก็สวยอยู่นะนะครับ แต่ต้องรอดูนะครับ บางท่านก็บอกว่า โอ้ย ถ้า FC บ่ทัก เพิ่นก็บ่ไปเฮ็ดน้อ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บางท่านก็บอกว่าก่อนหน้านี้ FC ทัก บอกว่าเหี่ยวก็ไปด่าเขานะครับ ที่แบบนี้เนี่ยแอบไปทำหน้าใหม่หรือเปล่านะครับ ป๊าดพี่น้องเนี่ย FC แต่ต่างคนต่างคิดเห็นเยอะแยะมากมายครับพี่น้องนะครับ เอานั่นแหละครับ FC เดือด ฟาดกันเดือดอีกแล้วครับพี่น้อง FC ทั้งสองฝั่งนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับผม ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ